สวัสดีค่ะ อาจารย์ Dr.supawadee chopset นะคะ วันนี้อาจารย์จะพามาอธิบายตัวสรุปวิธีการบันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้องกับส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะ ซึ่งก็จะมาอธิบายความแตกต่างของ 2 วิธีนะคะ ก็คือทุนเปลี่ยนแปลงและทุนคงที่นะคะ มาดูกรณีแรกนะคะ เมื่อผู้เป็นหุ้นส่วนลงทุนเพิ่ม ทั้ง 2 วิธีจะไม่แตกต่างกันนะคะ โดยเดบิตสินทรัพย์ และเครดิตทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนแต่ละคนเหมือนกันทั้ง 2 วิธีนะคะ 2 ก็คือเมื่อผู้เป็นหุ้นส่วนถอนทุนไม่แตกต่างเช่นกันนะคะ โดยเดบิตทุนและเครดิตสินทรัพย์เหมือนกันทั้ง 2 วิธีนะคะ เริ่มมาแตกต่างในกรณีที่ 3 ก็คือเมื่อผู้เป็นหุ้นส่วนเบิกใช้ส่วนตัวนะคะ ถ้าเป็นวิธีทุนเปลี่ยนแปลงเราจะเดบิตถอนใช้ส่วนตัวและระบุชื่อนะคะ แต่ถ้าเป็นวิธีทุนคงที่จะใช้คำว่ากระแสทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนแล้วก็ระบุชื่อ ส่วนด้านเครดิตก็คือเหมือนกันเครดิตสินทรัพย์นะคะ กรณีต่อมานะคะ เมื่อมีการแบ่งผลกำไรนะคะ ก็จะแตกต่างกันเช่นกันนะคะ โดยเดบิตวิธีทุนเปลี่ยนแปลงเราจะเดบิตกำไรขาดทุนนะคะ เครดิตทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนแต่ละคนนะคะ ส่วนวิธีทุนคงที่เดบิตกำไรขาดทุนเหมือนกัน แต่จะต่างกันตรงที่กระแสทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนระบุชื่อแต่ละคนนะคะ ต่อมาก็คือถ้าเป็นขาดทุนนะคะ ก็จะเดบิตทุนของผู้เป็นหุ้นส่วน แล้วก็เครดิตกำไรขาดทุนนะคะ ฝั่งวิธีทุนคงที่จะเป็นเดบิตกระแสทุนของผู้เป็นหุ้นส่วน แล้วก็เครดิตกำไรขาดทุนนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะต้องปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะคะ เนื่องจากกิจการเคยบันทึกบัญชีถอนใช้ส่วนตัวไว้นะคะ ดังนั้นตอนสุดท้ายถ้าเป็นวิธีทุนเปลี่ยนแปลงจะต้องมีการปิดนะคะ โดยเดบิตทุนนะคะของหุ้นส่วนแล้วก็ระบุชื่อแล้วก็เครดิตบัญชีถอนใช้ส่วนตัวออกนะคะ เนื่องจากเราเคยบันทึกเอาไว้ตรงนี้นะคะ ด้านเดบิต แล้วเราก็จะมาปิดบัญชีตัวนี้ออกไปนะคะ แล้วก็วิธีทุนคงที่ก็จะไม่ต้องบันทึกบัญชีนะคะ เนื่องจากเรามีการเดบิตกระแสทุนเราไม่ได้บันทึกถอนใช้นะคะ ซึ่งการบันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้องกับส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ก็จะเห็นชัดว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องของถอนใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแบ่งกำไรที่การบันทึกบัญชีแตกต่างกัน รวมถึงในการปิดถอนใช้ส่วนตัวด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่รับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ